สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ ตกลงเพื่อนเพื่อนขา เพื่อนเพื่อนขาไนท์อ่ะที่ไนท์ได้เกริ่นไว้เมื่อก่อนนะว่าไนท์อ่ะกลัวว่าจะมีปัญหาในการรับรายได้เมื่อไนท์มีรายได้ครบ100เหรียญแล้วนะ ตามตรงจริงๆด้วยเพื่อนๆค่ะตามที่ไนท์คิดจริงๆด้วยเพราะว่าเดือนนี้ไนท์มีปัญหาในการโอนเงินนะแต่คือ ทางระบบเขาคำนวณเงิน100เหรียญนะ109เหรียญ100เหรียญนิดๆเนี่ยคือมันขึ้นที่ว่าจะได้รับเงินในรอบถัดไปนะแต่ทางระบบเขาไม่ได้ทำการโอนเงินให้เข้าบัญชีธนาคารแต่อย่างใดเนาะมันไม่ขึ้นให้เนาะมันไม่ขึ้นปกติคือถ้ามัน แล้วก็มันก็ไม่ส่งบิลเกี่ยวกับการเขาเรียกอะไร statement การรับเงินนู่นนี่นั่นนะ ปกติมันจะมีอีเมลไปทางระบบเขาจะส่งอีเมลมาให้ด้วยนะเพราะว่าถ้าเขาเขาเรียกอะไร ทำการ รวมเงินนู่นนี่นั่นเสร็จนะคือเขาจะมีการแจ้งเตือนทางอีเมลมาด้วยนะแต่นายก็ไม่ได้รับใดๆทั้งสิ้นเพื่อนๆครับนี่เลยค่ะเป็นเพราะสาเหตุที่นายไปน่าจะนะนายคิดว่านะน่าจะเป็นสาเหตุที่มาจากที่นายไปเปลี่ยนการรับเงินเป็น25เหรียญไงคือนายมีการ เขาเรียกอะไร ไปแก้ไขอัปเดตบัญชีรับเงินนู่นนี่นั่นนั่นเองไม่ว่ากันนี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุนะสาเหตุที่ไหน คิดว่าคงจะมีปัญหาจริงๆด้วยเพื่อนๆขาดังนั้นเพื่อนๆขาเพื่อนๆคนไหนที่ บัญชีการรับเงินไม่มีปัญหาคือรับเงินแล้วไม่มีปัญหาเพื่อนๆอย่าไปยุ่งกับบัญชีรับเงินเลยครับไม่ต้องไปอัปเดตนะเพราะเดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนนายนะคือนายก็ อุตส่าห์สะสมมา3 เดือน3 เดือนถึงจะได้ครบ100เหรียญนะแต่ก็เดือนนี้ก็คือ ไม่มีการโอนเงินนู่นนี่นั่นนะคือตอนนี้นายก็รอนะตอนนี้คือนายก็จะรอประมาณสิ้นเดือนแล้วกันนะเพราะบางทีนายคิดว่า แล้วกันคือรอแล้วกันคือ รอว่าทางเผื่อว่าทางระบบเขาจะแบบว่าตกหล่นนู่นนี่นั่นคือถ้าสิ้นเดือนแล้วเขายังแบบว่าไม่คำนวณเงินให้นู่นนี่นั่นนะก็เลยจะต้องส่งเรื่องไปแหละส่งเรื่องไปว่ามีการตกหล่นนู่นนี่นั่นนะคือนายก็หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาคงจะเนาะคงจะแก้ไขปัญหานี้ได้นะเพราะว่า กว่าจะสะสมได้ครบ100เหรียญมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนๆกันแล้วก็มาไม่ได้รับเงินแบบนี้อีกเนาะ ดังนั้นเพื่อนๆค่ะนายก็คือพูดเหมือนเดิมเตือนเหมือนเดิมคืออย่าไปยุ่งอย่าไปอัปเดตเกี่ยวกับบัญชีการทางการเงินใดๆเลยครับเพื่อนๆค่ะเป็นกำลังใจค่ะ